สวัสดีพี่น้องพี่ๆทหารผ่านศึกทุกนายนะครับ ผมมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะฮะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นอดีตกรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรมาสี่ปีนะครับก็มารับผิดชอบ กับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สองตั้งแต่ปีหกห้าจนถึงปัจจุบันนะฮะก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ละมือเลยนะฮะแล้วก็ตั้งใจว่า คือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าพี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ยไม่ได้รับการดูแลจากรัฐบาลเมื่อก่อนเนี่ยไม่ทราบเลยเข้าใจว่าเหมือนทหารอเมริกัน ที่พอทหารผ่านศึกเกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ดูแลแบบอยู่แบบอยู่อย่างแบบสบายๆแต่พอมาดูชีวิตความเป็นอยู่ในภายหลังแล้วบอกว่าได้ปีละพันบาทเนี่ยผม ผมแทบสะเทือนใจนะฮะว่าทำไมปล่อยพี่น้องทหารผ่านศึก ที่เขาเคยเสียสละ เพื่อส่วนรวมมาโดยตลอดนะฮะบางคนรับราชการทหารมาห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปี ก็เฉพาะในช่วงราชการถึงจะได้เงินนะฮะมันก็เหมือนกับได้เงินยังชีพอะนะครับ แต่เสียทุกอย่าง หลายคนก็เสียชีวิตในสนามรบ หลายคนก็เสียครอบครัวเสียลูกเสียเมีย บางคนก็เสียอะไรในร่างกายเสียแขนเสียขาเสียตา บางส่วนรบเก่งก็พาศพเพื่อนกลับมาส่งที่ประเทศไทยบางส่วนก็พา เพื่อนๆที่ทุพพลภาพเนี่ยกลับมาเข้าโรงพยาบาล แต่พี่น้องที่ทุพพลภาพเนี่ยก็ได้รับการดูแลจากรัฐบาลเท่าที่ผมทราบน่าจะประมาณสักสองหมื่นต่อปี บัตรชั้นหนึ่งแต่บัตรชั้นสอง สาม สี่เนี่ยถึงป่ะครับถึงสองหมื่นนะฮะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นป่ะบัตรชั้นหนึ่งบัตร สี่หมื่นต่อเดือนหรือต่อปีฮะ ต่อเดือนก็ถือว่าก็ถือว่าดูแลสามารถดูแลครอบครัวได้นะครับ
แต่ได้สิทธิ์เวียดนามนะ
อ่าฮะแต่
ไทยลาวไม่ได้ชายแดนไม่ได้
ครับผม อ๋อครับผมครับผมคือแต่ปัจจุบันเนี้ย เราได้แค่ประมาณปีละพันถ้าไม่มีเงินค่ารถไปเอาหนึ่งพันเนี่ยเราก็ไม่ได้ถูกไหมครับ คือถ้าไม่เราไม่มีค่ารถไปเอาหนึ่งพันเนี่ยเราก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน บาทเนี่ย ตอนนี้ทหารผ่านศึกในระบบเนี่ยมีทั้งนอกราชการและในราชการมีประมาณสัก หกแสนเจ็ดหมื่น นายมั้งถ้าไม่ผิดนะฮะนอกราชการน่าจะมีประมาณสักเกือบเกือบ สามแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อย นายด้วยกัน แล้วก็โดยเฉลี่ยเนี่ยจะเสียชีวิตปีละประมาณสัก สามถึงสี่ สามถึงสี่พันนายด้วยกันนะครับ แล้วผมก็ ตอนนั้นเป็นกรรมาธิการทหารก็รับเรื่อง กับพี่หนุ่ยเนี่ยศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สองไป แล้วก็ไปล่ารายชื่อ แล้วก็ ก็ช่วยจนสุดทางนะฮะช่วยจนสุดทางก็รู้ว่ามันมันไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเงิน ที่เขาจะให้พี่น้องทหารผ่านศึกได้เนี่ย มันจะยากตรงที่ว่ามันไม่มีเงินทอน มันยากตรงที่ไม่มีเงินทอนแค่นั้นเอง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน นายเนี่ยใช้เงินปีละประมาณ หนึ่งหมื่น ล้าน แต่ถ้าเอาเงินไปจัดซื้อจัดจ้างอย่างอื่นเนี่ยเขาได้ทอนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ทอนคืนประมาณ สี่ถึงห้าพัน ล้าน แต่ถ้าให้ทหารผ่านศึกเนี่ยมันไม่ได้ทอน แต่มันเป็นการให้ชีวิตความเป็นอยู่ในบั้นปลายชีวิตของเขาให้ดีขึ้น คำว่ามีเกียรติเนี่ยก็หมายความว่าไม่ให้ตายข้างถนน เพราะปัจจุบันเนี่ย มีจำนวนน้อยเนี่ยที่อยู่สามารถทำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่มีจำนวนมากที่แย่ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีบัตรคนจนอยู่ประมาณสัก สิบห้าล้านถึงยี่สิบล้านใบด้วยกัน ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่น้องทหารผ่านศึกที่เสียสละไม่ว่าจะลบห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีเนี่ยณตอนนี้ถ้าผมคำนวณตัวเลขแล้วเนี่ย เขาน่าจะอายุต่ำสุดน่าจะไปอยู่ประมาณสักห้าสิบนะถึงเจ็ดสิบประมาณนี้ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบน่าจะน่าจะผ่านสงครามอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าสงครามก่อนหน้าสงครามสงครามช่องบกนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ ปัจจุบันเราก็มาไกลพอสมควรแล้วนะมาไกลพอสมควรนะครับ ตั้งแต่มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติเงินผดุงเกียรติเนี่ย แล้วก็มีพี่น้องทหารพี่น้องประชาชนให้การสนับสนุนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่านายด้วยกัน ที่สนับสนุนซึ่งพระราชบัญญัติดังดังกล่าวเนี่ย มีพระราชบัญญัติที่พอที่จะมีคนสนับสนุนเยอะๆเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นพรบสมรสเท่าเทียม ของ แอล จี บี ที ของพรรคก้าวไกลนะครับของพรรคก้าวไกลน่าจะประมาณ หกหมื่น มั้ง แต่ของเราชุดที่แล้วเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพัน ชุดนี้แสนสองนะครับ แสนสองถือว่าเยอะมากในบรรดาตั้งตั้งแต่มีสภาผู้แทนราษฎรมาหนึ่ง ยี่สิบหกคณะด้วยกันเพราะถือว่าพี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันพอสมควรอย่างมากเลย แล้วการระดมคนแต่ละครั้งเนี่ยเท่าที่ผมจำได้เนี่ยวันที่หนึ่งวันที่สิบสองธันวาเนี่ย เราระดมกันได้ด้วยการเคลื่อนไหวที่เป็นตัวมนุษย์จริงๆเนี่ยประมาณร่วม สองพัน นาย แล้ววันที่หนึ่ง เมษาที่ผ่านมาเราระดมคนได้ถึงหมื่นไอ้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นายด้วยกัน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายท่ามกลางสถานการณ์ที่มีความจำกัดจำเขี่ยเรื่องเสบียงกลางต่างๆนะครับแต่ผมถือว่า พี่น้องทหารผ่านศึกเนี่ย ถามว่ารัฐบาล เกรงใจไหมก็ต้องตอบว่าเกรงใจ แต่เขาก็ ชั่งใจกันอยู่ว่า ถ้าเขาให้เงินเราไปแล้วเนี่ย เราจะเป็นฐานเสียงของเขาได้หรือไม่ ซึ่งต้องตอบว่ามันเป็นปัจเจกบุคคลมันไม่เกี่ยวถูกป่ะฮะมันไม่เกี่ยว แต่ที่อสมเขาได้หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นคนเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ล้านต่อปีไปตลอดนะ แล้วถ้าถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจดีได้มากกว่านี้ อันนี้เขามีฐานเสียงโดยพรรคภูมิใจไทยครั้งที่แล้ว ห้าสิบกว่าเสียงแล้วครั้งนี้เจ็ดสิบเอ็ดเสียง เดี๋ยวค่อยถามตอนท้ายครับผม พี่ค่อยถามตอนท้ายเพราะฉะนั้น พี่น้องทหารผ่านศึกที่มีกว่า หกแสน นาย ที่จำเป็นจริงๆตอนนี้ ก็คือที่ไม่ได้รับเงินบำนาญที่ได้ปีละ สี่พัน จากค่ารักษาพยาบาลที่เบิกกันไม่เกิน สี่พัน บาทต่อต่อต่อครอบครัว แล้วก็ค่าปลงศพที่อปสให้นะปัจจุบันถ้าจากประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะฮะต่อศพถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็อีกพันบาทต่อต่อปีถือว่าน้อย แต่ถ้าเราได้เนี่ย สามพัน บาทถือว่าเยอะไหมก็ต้องตอบว่าไม่เยอะก็คือวันละร้อย เพราะณปัจจุบันเนี่ยเราได้สิทธิ์ ของคนชรากันอยู่แล้ว หกสิบก็ได้หกร้อย เจ็ดสิบก็ได้ประมาณสักเจ็ดร้อยแล้วก็แปดร้อยเพราะฉะนั้นสมมติถ้าจะเอาสิทธิ์มารวมกันมันก็ยังยังไม่ได้ ดังนั้นณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการเจรจาต่อรองกันระหว่างพวกเราก็คือทหารผ่านศึกนอกราชการ ที่ไม่ได้รับเงินบำนาญที่มีจำนวนกว่าเกือบ สามแสน แต่สมมติถ้าระดมพลกำลังจริงๆเนี่ย ผมว่าถ้ามีเสบียงนะ ผมว่าเราระดมได้เป็นหมื่นคน ถ้าจะล้อมทำเนียบรัฐบาลนะ ถ้าจะล้อมทำเนียบรัฐบาลเราระดมได้ นะฮะเพียงแต่ว่าที่เราระดมได้ทีละพันกว่าคน สองพัน คนเพราะว่าเราเสบียงจำกัด นะครับเสบียงจำกัดแต่ผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาลเนี่ย ตัดสินใจ ที่จะไม่ให้เรานะที่จะไม่เซ็นพรบเงินผดุงเกียรติให้เข้าสู่สภา ที่เขากลัวมากการที่เซ็นเข้าไปสู่สภาแล้วสสเขาก็เกรงใจเรากันเขาก็อยากจะให้คะแนนเราอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าเกินสองร้อยห้าสิบแต่ตอนนี้จะมีการตัดเกมกันก่อน ตัดเกมคือตัดเกมคือให้เราสะดุดที่นายกรัฐมนตรี อย่างที่ท่านอนุรักษ์ชอบสะอาดบอกศูนย์ศูนย์สองไงจะดำเนินคดีนายกแล้ว สิ้นเดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องในเมื่อเขาไม่ได้เห็นเราเป็นมิตร พวกเขาไม่ได้เห็นเราเป็นปูชนียบุคคลผู้เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองที่ดูแลผืนแผ่นดินไทยมาโดยตลอดดูแลสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด พวกเขากับเราก็ไม่จำเป็นต้องคุยกันถ้าเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ แต่ตอนนี้เขากำลังวัดกำลังกับเราว่าเรากำลังเยอะหรือกำลังน้อยถ้าเรากำลังน้อย เขาก็ให้นิดหน่อย ถ้าเรากำลังเยอะเขาก็ให้เยอะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาต่อรองกัน แล้วก็เกมที่สำคัญคือตอนนี้เขาสั่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่สนับสนุนเงินผดุงเกียรติ อ้างว่าเป็นภาระงบประมาณแผ่นดิน อ้างว่าเป็นภาระงบประมาณแผ่นดินผูกพัน ถ้าจ่ายปีละหมื่นสิบปีก็แสนล้านยี่สิบปีก็สองแสนล้าน แต่อย่าลืมว่าพี่น้องทหารผ่านศึกเสียชีวิตปีละประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน นายด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนนี้นะอยู่ขั้นตอนนี้ นายกจึงเล่นเกมกับเรา คือตอนนี้ยังไม่ได้ลงนามยังชักเข้าชักออกอยู่แต่ให้หน่วยงานนำร่องก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ให้ทำความเห็นผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองว่าพรบเงินผดุงเกียรติเนี่ยเป็นเป็นภาระงบประมาณแผ่นดิน ผูกพันระยะยาวจึงไม่สนับสนุนนี่คือหน่วยงานเดียวหลักๆที่ขัดขวางเราอยู่ ซึ่ง คำพูดของนายสุทินคลังแสงเมื่อวันที่สิบสองธันวากับวันปัจจุบันนี้คนละคำพูดกันวันนั้นเขารับปากกับเราแบบดิบดีเลยแต่ตอนนี้มันกลายเป็น factor ทางการเมืองนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย มันคือการต่อรองกันแล้วตอนนี้นายสุทินคลังแสงก็ได้รับมอบอำนาจจากนายเศรษฐาทวีสินให้แก้พรบกลาโหม ก็เพื่อต้องการที่จะ ได้อำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายทหารเพราะว่าเขากลัวทหารยึดอำนาจ เขากลัวทหารยึดอำนาจเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น factor อย่างหนึ่งที่เขากลัวเหมือนกันว่าสมมติถ้าเราให้เราเยอะๆเราจะไปร่วมมือกับทหารในราชการทำให้รัฐบาลมีกำลังอ่อนแอลงหรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกคือการเมือง เต็มๆเลยคือการเมืองคือการต่อรองกัน เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องทหารผ่านศึกที่ฟังอยู่ที่นี่แล้วก็ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ย มันคือการต่อสู้กันระหว่าง ระหว่างพรรคการเมือง ระหว่างนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน ระหว่างนายทักษิณชินวัตรกับทหารผ่านศึกทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นนี่คือการต่อสู้กัน ถูกไหมครับ ถ้าบางทีมันมีความจำเป็นจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้ามันถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่า ถนนทุกสายอาจจะเปลี่ยนจากทำเนียบรัฐบาลไปจันทร์สองล่าใช่หรือไม่ เพราะนั่นคือศูนย์กลางอำนาจของประเทศไทยณปัจจุบันนี้ ดังนั้น ถ้าภายในสามสิบ พฤษภานี้ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน เราอาจจะเปลี่ยนทิศทางจากทำเนียบรัฐบาลไปที่จันทร์ส่องหล้าไปกันไหมครับ ไปกันไหม
แปดสิบแล้วไม่กูตายหาแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราไปแบบสันติอหิงสานะครับ
เข็มทิศใหม่
สันติอหิงสา แล้วก็พี่น้องทหารผ่านศึกที่อยู่จังหวัดต่างๆเมื่อใดเห็นนายกลงพื้นที่ เมื่อใดเห็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้ลงพื้นที่ไปถามเขา ว่าทำไมไม่สนับสนุน ว่าทำไมไม่พูดคุยให้พวกเรา ถ้าไม่มีพวกเราเนี่ยป่านนี้เราโดนยึดไปยังครับ เราโดนยึดไปแล้วนะครับ
มาม่าไปแล้ว
เราโดนยึดไปแล้วนะครับ
ไปแล้ว
เพราะฉะนั้น
ไม่มีแผ่นดินให้พวกเขาอยู่หรอก
นี่คือการแสดงตนนะครับและผมเองเนี่ย ก็จะสู้ให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกจนกว่าจะสำเร็จนะครับผม ผมจะไม่เสียเครดิตในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพราะผมทำสำเร็จมาทุกเรื่อง แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมต้องทำให้สำเร็จ ไม่ว่าผมจะอยู่ในฐานะไหนก็ตามนะครับเพราะผมได้ตกลงกับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองไว้แล้วว่าทำจนสำเร็จ เมื่อภารกิจผมสำเร็จ ผมถึงจะไปทำอย่างอื่น นั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ เพราะฉะนั้น เงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึกคือคือการเมืองที่เราต้องสู้